มาค่ะทุกคนวันนี้วันหยุดของ Saino Garden นะคะ ก็พาเพื่อนๆมาดูต้นชวนชมสองกระถางนี้นะคะ เพื่อนดูค่ะ นี่ กระถางมันเล็กไปแล้วนะคะ เพราะว่าเราตัด ยอดเขาไปสองยอดด้วยให้เขาแตกกิ่งใหม่ มันไม่โตแล้วค่ะ เพราะกระถางเล็กสารอาหารไม่พอนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนสองกระถางนี้กันค่ะ สองกระถางนี้นะคะ ต้นชวนชมเกิดจากการเพาะเมล็ดนะคะ วิธีสังเกตง่ายๆก็คือเขาจะมีโขดค่ะ ถ้ามีโขดแบบเนี้ย เนี่ยนะคะก็คือได้จากการเพาะเมล็ดค่ะ ถ้าชำกิ่งจะไม่มีโขดนะคะอันนี้ขอย้ำ เพื่อนๆทุกคนเลยค่ะ ถ้าใครอยากได้ชวนชมแบบมีโขดแบบนี้นะคะ ก็ต้อง 1ก็คือซื้อมาเลยค่ะ แบบที่เขาปลูกเพาะขายไว้แล้วนะคะ หรือ2ก็คือหาเมล็ดมาเพาะค่ะ ก็จะได้ชวนชมแบบมีโขด อันนี้กระถางเล็กไปแล้ว เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนนะคะ ก่อนอื่นเลยอุปกรณ์ที่เราจะต้องเตรียมก็คือต้นชวนชมนะคะ กระถางที่เราอยากจะเปลี่ยนเขานะคะนี้ ของเรามี2กระถางเล็กและใส่มานานหลายปีแล้วค่ะ ได้เวลาแล้วค่ะวันนี้ว่าง ก็จัดเตรียมดิน2กระถางนี้ไว้แล้วนะคะ ให้กระถางใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนั่นเองค่ะ ดินที่ใช้ในการปลูกชวนชม จริงๆมันก็ไม่ได้มีสูตรแน่นอนตายตัวอะไรเลยนะคะ ของ Saino Green Garden อันนี้จะพูดในส่วนของ Saino Green ที่ใช้นะคะ ของเราจะใช้เป็นเน้นว่าให้ดินร่วนซุยเท่านั้นเองค่ะ นี่นะคะ ดินร่วนซุยแล้วก็มีอินทรีย์วัตถุจากใบไม้นะคะ เพื่อที่มันจะไม่อุ้มน้ำแล้วก็ระบายน้ำได้ดี เพราะว่าต้นชวนชมเนี่ยเขาไวต่อน้ำมากเลย ถ้าเกิดว่าเราใช้พวกแกบดำอะค่ะ แกบดำหรือดินที่แน่นเกินไปเขาก็ เจริญเติบโตไม่ดี แต่ถ้าดินที่เป็นแกบเยอะๆ แกบดำเยอะๆเนี่ยมันก็จะอุ้มน้ำชุ่มชื่น แล้วก็ทำให้โขดของเขาเน่าได้นะ เน่าได้เลยนะคะ เพราะว่าชวนชม เป็นไม้ไม่ชอบน้ำค่ะ ใช้เป็นดินร่วนซุย ดินร่วนซุยนะคะ ของเราเนี่ยทำมาจากดินใบไม้นะคะ เราไม่ได้ซื้อแบบดินถุงมานะ เพื่อนๆเพราะบางทีเห็นแล้วก็จะเอ๊ะดินอะไรดินแบบไหน ไม่ค่อยเห็นตามท้องตลาด เพราะว่าเราไม่ได้ใช้ดินถุงค่ะ เราใช้ดินหมักจากใบไม้แห้งนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูหมักไว้ตรงนี้นะคะ นี่นะคะ ปกติหน้าร้อนที่แล้วนะคะ ใบไม้ร่วงเยอะใช่ไหม เราก็กวาดกองกองไว้เลยเนี่ย <laughs> ยาวไปเลยค่ะ ก็ทับถมกันไปเรื่อยๆเลยค่ะ ดินใบไม้เกิดจากใบไม้แห้งที่เราเอามาทับถมกันไว้นานๆแล้วนะคะ เรารดน้ำให้บ้าง แล้วก็ได้ฝนจากฤดูฝนนี้ไปอีกนะคะ นานๆไปเนี่ยค่ะ ใบไม้ก็จะเปลี่ยนเป็นสีดำแล้วก็เริ่ม ร่วนซุยขึ้นนะคะ เกิดการย่อยสลายค่ะ เพราะว่ามันมีการหมักหมมเป็นนานๆ แล้วก็มีจุลินทรีย์นะคะ อยู่ในเนี้ยช่วยย่อยสลายเข้าไปอีก และที่สำคัญก็คือแทบไม่ต้องใส่ปุ๋ยเพิ่มเข้าไปนะคะ ถ้าไม่ได้ใส่ขี้วัวเข้าไปเนี่ย เราจะเรียกว่าดินใบไม้นะคะ แล้วมันจะได้ย่อยสลายไปเองเกิดเป็นโมเลกุลเขาเรียกว่าขนาดเล็กลงจากใหญ่ๆนะคะ เห็นไหมจากใบไม้ใหญ่ๆตรงนู้นนะคะ เนี่ยค่ะ ใบใหญ่ๆ ใบสักทั้งนั้นเลยค่ะ พอเอามาหมักหมมนานๆมันก็จะย่อยสลายจนเป็นใบเล็กๆลงแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยแบบนี้เราก็เอามาบี้บี้บี้ขยำขยำให้มันเล็กลงไปอีกอย่างนี้ได้นะคะ เอาไปปลูกต้นไม้ได้สบายเลยค่ะ แล้วในนี้นะคะมันจะมีไส้เดือนกิ้งกืออยู่ในนี้ค่ะ คือเขาก็จะมาอาศัยอยู่แบบธรรมชาติของเขานะคะ พอมีแล้วเนี่ยเราก็จะได้มูลไส้เดือน นี่ใช้มือเปล่าเลยไม่ได้ใส่ถุงมือ เราใช้มูลเราจะได้มูลไส้เดือนนะคะ มูลกิ้งกืออยู่ในนี้ผสมปนกันไปเลยค่ะ เพราะฉะนั้นแบบนี้เอามาปลูกต้นไม้ก็งามได้เหมือนกันนะคะ ถ้าเพื่อนคนไหนแบบมีใบไม้เยอะๆก็ใช้วิธีนี้ได้เลยค่ะ หมักแล้วก็ทำเป็นดินใบไม้นะคะ ก็ประหยัด ประหยัดค่ะ ไม่ต้องไปซื้อดินถุงนะคะ เพราะดินถุงบางทีเดี๋ยวนี้ ถุงหนึ่ง15 บาทก็ได้นิดเดียวนะ ไม่ได้ได้เยอะเลยหนึ่งกระถางนี่ก็เนี่ยกระถางใหญ่ๆใหญ่ๆแบบเนี้ย เนี่ยค่ะ ใส่ก็เกือบหมดถุงแล้วนะ ก็แต่ถ้าเราทำแบบนี้เราก็ประหยัดค่ะ ไม่ต้องไปใช้ ไม่ต้องไปเสียเงินซื้อทำเองนะคะ อ่ะเดี๋ยว หลังจากเราเตรียมดินใส่กระถางไว้แล้วนะคะ เพื่อนๆเราก็เอา อันนี้เลยค่ะ รถเสียงดังนะ เดี๋ยวให้รถผ่านไปก่อน รอแป๊บหนึ่งรถมันเสียงดังมีดีรถผ่านหน้าบ้านค่ะ อ่ะ นี่นะคะ เราก็เอาออกจากกระถางได้เลยค่ะ วิธีการเอาจากกระถางเราจะไม่ดึงแบบทีเดียวนะคะ เพราะว่ามันจะมีผลกระทบทำให้รากเสียหายนะคะ เราก็ ต้องเคาะ อันนี้ไม่มีรูให้เราดันนะ ถ้าเป็นแบบกระถางดำๆ มันก็จะมีนิดนึงนะคะ แต่นี้เราก็ใช้วิธีเคาะเคาะค่ะ แล้วก็ค่อยๆเอาออกจากกระถางนะคะ นี่ได้มาแล้วค่ะ โหดูสิ รากเขาแบบโตจนเขาไม่มีที่ไปแล้วอ่ะ เพราะว่ากระถางมันเล็กมากเลยนะคะ <laughs> ออกมาเป็นรูปกระถางเลย เอามาอีกคันแล้วรถ <coughs> นี่ค่ะ ออกมาเป็นอย่างนี้เลยนะคะ ก็จริงๆตามหลักแล้วตัวนี้นะคะ ชวนชมเราจะไม่เวลาเราลงกระถางเราจะไม่เอาดินมิดโคนแบบนี้นะคะ เพราะหนึ่งก็คือเราไม่เห็นละ ไม่เห็นความสวยของเขา เขาสวยก็สวยที่โคนนี่แหละค่ะ แล้วก็เขาจะเน่าง่ายนะคะ เราจะใส่แค่ตรงในกระถางเองค่ะ เอาดินเก่าออกก็ได้นะคะ เอาออกเลยค่ะ เพราะว่า เหมือนมันก็จะเริ่มแน่นแล้วด้วย และอยากให้เพื่อนๆเห็นรากค่ะ ว่ารากเขาแบบโอ้เยอะแล้ว รากฝอยเล็กๆอย่างนี้ขาดไม่เป็นไรนะเพื่อนๆ เอาออก เอาดินออก ขาดไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าชวนชมเขาทนนะคะ เนี่ยเปื้อนหมดแล้ว โอ้นี่ก็มีดินเยอะอยู่เหมือนกันนะว่าไป เยอะเลย โอ้รากใหญ่ละ นี่ เดี๋ยวจะล้างน้ำให้ดูนะ เดี๋ยวจะล้างน้ำให้ดูค่ะ ค่ะเอาน้ำล้างเลยนะคะ โอ้รากฝอยเยอะมากเลยรากฝอยแบบนี้นะคะเราสามารถตัดออกได้เลยนะคะถ้าเราจะย้ายกระถางเขาค่ะ เพราะว่ามันจะได้ เกิดรากใหม่ขึ้นมาแล้วก็จะ เจริญเติบโตได้ดีนะคะ เรียบร้อยแล้ว นี่ค่ะล้างแล้วก็เป็นอย่างนี้นะคะ โขดตัวนี้ยังถือว่าไม่สวยนะแต่ว่าอ้วนดีค่ะ อ้วนดีอาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งก็คือเขาอยู่ในกระถางที่เล็กไปแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนกระถางให้ใหญ่ขึ้นแล้วก็เดี๋ยวจะเอา กรรไกรมาตัดรากออกนิดนึงค่ะ แต่งรากเขาก่อนนะคะแล้วก็ค่อยเอาเขาลงกระถางใหม่ค่ะ อย่างเงี้ยค่ะรากฝอยแบบนี้เราตัดออกได้เลยค่ะ เพราะว่าเขาก็มีรากใหญ่ที่จะ หากินแล้วนะคะ เนี่ยมันจะ เยอะเกินไปตัดได้ค่ะไม่ต้องกลัวน้องตายนะคะเพราะว่าชวนชม ทนค่ะเนี่ยเราตัดแบบนี้เราไม่ลงกระถางนะเราทิ้งไว้เป็นอาทิตย์เขาก็ยังอยู่ได้เลยนะ ถือว่าเป็นเนี่ยอย่างบางอันเนี่ยเห็นไหมอย่างตรงนี้รากเขาเน่าไปแล้ว ก็ตัดออกค่ะเพราะว่าเขาถือว่าเป็นไม้ที่ทน ค่ะ มี FC หลายท่านนะคะแนะนำให้ใช้กรรไกรตัดกิ่งวันนี้เราก็ไปซื้อมาแล้วค่ะ ค่ะตัดออกนะคะ รากฝอยเล็กๆค่ะ เอาออก ก็ได้ประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะ โหดูรากตรงนี้คือใหญ่มากเลย นี่เดี๋ยวเราจะเอาเปลี่ยนใส่กระถางใหญ่แล้วค่ะ เวลาใส่ในกระถางนะคะ ก็ เอาลงไปแค่ตรงรากที่เป็นรากหาอาหารของเขานะคะ ส่วนโขด เราไม่ต้อง เอาดินกลบนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ดูตรงนี้ไหม ตรงนี้น่าจะสวยหน่อย มุมนี้ เนี่ยค่ะ แค่นี้เองค่ะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับชวนชมของเราค่ะ แล้วก็ รดน้ำให้เขานะคะ ไม่ต้องเยอะค่ะ ขอล้างโต๊ะหน่อยนะคะ โต๊ะก็เปื้อนขี้ดินเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเหลืออีกหนึ่งกระถางนะคะ ที่จะทำค่ะ ก็เพื่อนๆคนไหนที่มีชวนชมอยู่ในกระถางเล็กนะคะ ว่างๆก็เอามาเปลี่ยนใส่กระถางใหญ่ให้เขาได้เลยค่ะ ออกมาล้างรากแล้วก็ตัดรากฝอยทิ้งแบบนี้ ไม่มีผล ให้เขาตายนะคะ ไม่ต้องกลัวเลยค่ะ เพราะว่าชวนชมทนค่ะ แต่ค่าเขาจะกลัวก็คือกลัวโขดเน่านี่แหละ อย่าเอาดินทับโขดเขาไว้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ หนึ่งกระถางผ่านไปนะคะเพื่อนๆ ยกให้ดู นี่ ไง กระถางใหญ่ขึ้นแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็คอยอัปเดตการเจริญเติบโตของเขาอีกทีหนึ่งนะคะ เอามาขออีกหนึ่งกระถาง นี่นะคะ นี่ก็จะเป็นกระถางนี้ อันนี้ก็สวยเลยค่ะ ต้นนี้มีต้นอื่นขึ้นมาด้วยนะคะ ต้น รู้สึกจะ หางนกยุงนะ ตัวนี้หางนกยุง เมล็ดเขาตกมาก็เลยมาร่วงอยู่ในนี้นะคะ นี่ก็ ค่อยๆคว่ำแล้วก็ดันนะคะ ดันท้าย ดันตรงในรูเนี่ยค่ะ เขาจะมีอยู่ มีรูอยู่แล้วก็ดัน ดันแล้วก็ค่อยๆเอาออกมาค่ะ จะได้ไม่กระทบกระเทือนรากมากนะคะ ดินเยอะเหมือนกันเลยค่ะ เอาดินออกก่อนนะคะ จะเห็นว่ามันมีต้นอื่นอยู่นะ เราก็เอาออกไปเลยค่ะ แล้วก็ ต้นนี้ต้นน้อย ต้นน้อยนี่ เบียดกันค่ะ ก็เลยเจริญเติบโตไม่ดีนะคะ เดี๋ยวเราไปใส่กระถางอันเดิมของเขาไว้ค่ะ เสร็จแล้วนี่นะคะ สวยไหมตัวนี้ เดี๋ยวล้างให้ค่ะ นี่นะคะ ล้างแล้วออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ ตัวนี้สวยเก๋มากเลยนะคะ เสน่ห์ของชวนชมนะคะ ก็คือเขาจะมีโขดแบบเป็นรูปร่างต่างๆนะคะ เพื่อนๆลองไปสังเกตของเราดูค่ะ แต่ละต้นมันก็จะไม่เหมือนกันนะคะ นี่ของ Saino Green อันนี้ก็เหมือนแบบคนนั่งเก้าอี้อยู่เลยเนาะ <laughs> เหมือนแบบนั่งเก้าอี้อยู่เลยค่ะ อย่างนี้นะคะ ถ้าเราอยากจะโชว์ทั้งหมดทั้งโขดบนแล้วก็โขดล่างตรงนี้เราก็เอาดินกบแค่นี้ก็ได้ค่ะ ก็สวยแล้วค่ะ เก๋เลย <laughs> เหมือนแบบนั่งอยู่บนเก้าอี้นะ เนี่ยค่ะ แค่นี้เองค่ะ เป็นไงแตนแตน กิ๊บเก๋เลยนะคะสำหรับชวนชมของเราเดี๋ยวถ้าเขาได้กระถางใหญ่อย่างนี้แล้วเรารอหน่อยนะคะ ให้รากเขาชอนชัยยึดกับ อินทรีย์วัตถุยึดกับดินยึดกับเศษไม้ใบหญ้าที่อยู่ในกระถางนี้แล้วก็หากินได้แล้วเขาก็จะเจริญเติบโตสวยงามให้เราอีกทีหนึ่งนะคะ นี่เองค่ะนี่ก็คือตัวอย่างนะคะของการ เปลี่ยนกระถางต้นชวนชมให้ใหญ่ขึ้นนะเพื่อนๆ ทำไม่ยากนะคะ ใช้ดินร่วนซุยค่ะ สรุปให้อีกทีหนึ่งนะคะ ไม่ต้องเป็นดินอุ้มน้ำนะคะ ขอเป็นดินที่ระบายน้ำได้ดี ถ้าใครไม่มีแบบดินใบไม้หมักแบบนี้นะคะ ก็ไม่ต้องซีเรียสค่ะ ก็ใช้แค่ดินถุงผสมกับ ขุยมะพร้าวแล้วกันค่ะ เน้นให้เป็นขุยมะพร้าวเนาะ เพราะถ้าเป็นแกบดำเยอะๆเนี่ยมันจะอมน้ำชุ่มน้ำเกินมันจะเน่าไวค่ะ แค่นั้นเองนะคะ ยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ ถ้าเป็นประโยชน์ก็รบกวนฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็กดติดตามช่อง Saino Green ให้ด้วยค่ะ เราจะมีเทคนิคคลิปดีๆในการปลูกต้นไม้หลายๆชนิดนะคะ มาให้เพื่อนๆดูกันค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ